สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภรภัทร สุวรรณวงค์เลขที่ สามสิบสามมหนึ่งศูนย์ห้าค่ะ และแขกรับเชิญของหนูในวันนี้ก็คือเด็กหญิงกุลดารอดดำเลขที่ ยี่สิบมหนึ่งศูนย์ห้าค่ะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ วุ้นเส้น
ถามว่าไง
เธอช่วยอธิบายเรื่องเอกนามพหุนามให้เราฟังหน่อยได้ไหมล่ะ เราไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ
ได้สิ ตามเรามาเลย
โอเค
เอกนามและพหุนาม เอกนาม เอกนามคือนิพจน์ที่อยู่ในรูปการคูณกันระหว่างค่าคงที่กับตัวแปร โดยที่เลขชี้กำลังของตัวแปรต้องเป็นจำนวนเต็มบวกหรือศูนย์เท่านั้น รูปแบบ ax ยกกำลัง n a คือค่าคงที่หรือสัมประสิทธิ์ x คือตัวแปร n คือดีกรีของเอกนาม ตัวอย่างเอกนาม เป็นเอกนาม ห้า x ยกกำลังสาม สัมประสิทธิ์คือห้า ดีกรีคือสาม ลบสอง y สัมประสิทธิ์คือลบสอง ดีกรีคือหนึ่ง เจ็ด สัมประสิทธิ์คือเจ็ด ดีกรีคือศูนย์ หนึ่งส่วนสอง z ยกกำลังห้า สัมประสิทธิ์คือหนึ่งส่วนสอง ดีกรีคือห้า ไม่เป็นเอกนาม x ยกกำลังสองบวกสาม x ไม่เป็นเอกนามเพราะเป็นพหุนาม สี่ c ยกกำลังลบหนึ่ง ไม่เป็นเอกนามเพราะเลขชี้กำลังของตัวแปรติดลบ square root x ไม่เป็นเอกนามเพราะเลขชี้กำลังเป็นเศษส่วน พหุนาม พหุนามคือนิพจน์ที่อยู่ในรูปการบวกของเอกนามตั้งแต่สองเอกนามขึ้นไป รูปแบบเอกนามสองเอกนามขึ้นไป a คือค่าคงที่หรือสัมประสิทธิ์ x คือตัวแปร n คือดีกรีของเอกนาม ตัวอย่างพหุนาม สาม x ยกกำลังสองบวก ห้า x บวกเจ็ด พหุนามดีกรีสอง x ยกกำลังสามลบสอง x ยกกำลังสองบวกสี่ x ลบหนึ่ง พหุนามดีกรีสาม ห้า y ยกกำลังสี่บวกสาม y ยกกำลังสอง พหุนามดีกรีสี่ เจ็ด x ยกกำลังสามบวกสอง พหุนามดีกรีสาม เอกนามคล้ายกัน คือเอกนามที่มีตัวแปรชุดเดียวกัน สาม x หก x ตัวแปรชุดเดียวกันคือ x สี่ c ยกกำลังหก แปด c ยกกำลังหก ตัวแปรชุดเดียวกันคือ c ยกกำลังหก สอง x กำลังสาม y กำลังห้า สี่ x กำลังสาม y กำลังห้า ตัวแปรชุดเดียวกันคือ x กำลังสาม y กำลังห้า ห้า a กำลังแปด y a กำลังแปด ตัวแปรชุดเดียวกันคือ a กำลังแปด พหุนามผลสำเร็จคือพหุนามที่มีตัวแปรและเลขชี้กำลังของตัวแปรเหมือนกัน เช่น หก x กำลังสอง ลบ สิบสาม x ลบ หกสิบสาม x ลบ ห้า x กำลังสอง บวก เจ็ด x บวก สิบสอง หก x กำลังสอง บวก x ลบ สิบสอง ดีกรีเอกนาม คือผลบวกของเลขชี้กำลังของตัวแปรในเอกนามนั้นๆ ดีกรีพหุนาม คือดีกรีเอกนามที่สูงที่สุด สัมประสิทธิ์คือค่าคงที่ เอกนามและพหุนาม ข้อ หนึ่ง a บวก สอง a ลบ สี่ a ตอบลบ a ข้อ สอง สาม y บวกวงเล็บลบ ห้า y สาม y ลบ ห้า y เท่ากับลบ สอง y สี่ x ลบ เก้า x บวก สาม x ตอบลบ สอง x ห้า x กำลังสองลบ a กำลังสองลบ เจ็ด n กำลังสอง สี่ a กำลังสองลบ เจ็ด n กำลังสอง หกลบ สอง x บวก หก ลบ สอง x บวก สิบสอง แปดวงเล็บ เจ็ด t แปดคูณ เจ็ด t เท่ากับ ห้าสิบหก t วงเล็บ สี่ เอ็ม เอ็น วงเล็บ ศูนย์จุดห้า m กำลังสอง สี่ เอ็ม เอ็น คูณ ศูนย์จุดห้า m กำลังสอง สอง m กำลัง สาม n ห้า วงเล็บ สาม c บวก เก้า สิบห้า c บวก สี่สิบห้า สาม y วงเล็บ สี่ y ลบ เจ็ด สิบสอง y กำลังสอง ลบ ยี่สิบเอ็ด y ข้อสุดท้าย วงเล็บ สอง b ลบ สี่ วงเล็บ สาม b บวก สอง กระจายเข้าไปในวงเล็บ หก b กำลังสอง บวก สี่ b ลบ สิบสอง b ลบ แปด เท่ากับ หก b กำลังสอง ลบ แปด b ลบ แปด
เธอพอจะเข้าใจไหม เราเข้าใจแล้วล่ะ ขอบคุณมากนะ
โอเค วันหลังเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย